สวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำเตา kb5 ของร้านตลาดไทยแก๊สนะครับ คุณภาพดีนะครับแล้วก็หนาทนทานไฟออกมาสวยนะครับแล้วก็วาล์วก็เป็นวาล์วทองเหลืองนะครับ ชื่อก็เป็นมงคลด้วยนะครับรุ่นมั่งมีศรีสุขนะครับใช้ก็เป็นมงคลนะครับเงินทองไหลมาเทมาเป็นมงคลนะครับก็ชมคลิปรายละเอียด ทดสอบไฟที่ออกมาสวยๆอย่างนี้นะครับประหยัดแก๊สด้วยนะครับแล้วก็ใช้นานวาล์วทองเหลืองนะวาล์วทองเหลืองเนี่ยจะทนกว่าวาล์วเหล็กเพราะวาล์วเหล็กด้านในเนี่ยถ้าใช้ประมาณเดือน2เดือนเป็นสนิมแล้วจะปิดไม่ได้ปิดไม่สนิทนะครับมันจะวุบวับวุบวับนะครับของเราเป็นวาล์วทองเหลืองนะครับชมคลิปแล้วสนใจก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะครับช่องทางติดต่อทาง Facebook ทาง LINE ทาง YouTube และเบอร์ด้านล่างนี้นะครับชมคลิปดูนะครับ ถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะครับชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเชิญชมคลิปครับ
สวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปทดสอบเตา kb5 นะครับของร้านตลาดไทยแก๊สนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นมั่งมีศรีสุขนะครับเป็นเตาแก๊สเร่งพิเศษ kb5 นะครับรุ่นนี้ได้เบอร์ 5 ด้วยนะประหยัดแก๊สเบอร์ 5 ประหยัดแก๊สเบอร์ 5 นี่หมายความว่าเวลาใช้เนี่ยจะประหยัดแก๊สถึง 50% ช่วงนี้ฝนตกพอดีแล้วก็ตัวนี้นะครับแล้วก็วาล์วของเราเนี่ยทำจากทองเหลืองแท้นะครับวาล์วทำจากทองเหลืองแท้แล้วก็วาล์วใหญ่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้วาล์วทำจากทองเหลืองแท้เนี่ยหมายความว่าถ้าคุณลูกค้าดูในท้องตลาดนะที่ราคาแบบถูกๆเนี่ยเขาจะสีเหลืองเหมือนกันนะคุณลูกค้าครับสีเหลืองแบบนี้เลย คุณลูกค้าก็เข้าใจว่าเป็นทองเหลืองนะ นี้เรามาดูเทสกันว่า ของเราเนี่ยอันนี้เป็นของร้านตลาดไทยแก๊สนะครับของเตาตัวนี้นะครับ วาล์วเป็นทองเหลืองนะครับอันนี้วาล์วทั่วๆไปสีเหลืองแต่ไม่ใช่ทองเหลืองนี่แม่เหล็กนะครับ นี่ครับดูดติดเลยนะครับนี่ฮะดูดติดเลย นะอันนี้เป็นวาล์วเหล็กนะครับแต่เขาชุบสีเหลืองนะครับแต่ของเรานี่ครับ ดูดไม่ติดนะครับดูดไม่ติด นะเป็นแม่เหล็กดูดไม่ติดอันนี้ดูดติดนะครับ นี่ครับเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นวาล์วเหล็กเนี่ยอย่างนี้นะครับถ้าซื้อมาเนี่ยราคาก็จะถูกหน่อยนะครับ ก็เวลาใช้ประมาณสักเดือน2เดือนเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการปิดเปิด เร่งหรี่ไฟจะทำให้วุบวับวุบวาบเพราะว่าด้านในเนี่ยเขาจะเป็นเหล็กใช่ไหมครับมันจะมีสนิมเกิดขึ้นจากการที่เนื้อแก๊สเนี่ยน้ำแก๊สวิ่งผ่านไปทำให้เป็นสนิมพอเป็นสนิมแล้วก็เปิดไฟออกมาก็ไม่สวยนะครับนี่ครับมาดูของร้านตลาดไทยแก๊สนะครับมีไฟออกสวยนะครับไฟสีฟ้าสวยเลยนะครับส่วนด้านในนะครับคุณลูกค้าดูวงในนะครับวงในจะวนเหมือนพายุนะครับวนเหมือนพายุเพื่อว่า เวลาใช้ความร้อนจะไม่สูญเสีย นะฮะไม่บานออกสูญเสียออกไปความร้อนเนี่ยจะ อยู่ในภาชนะใต้ภาชนะของเราเลยก็ทำให้เราประหยัดแก๊สด้วยแล้วก็ทำให้ ความร้อนทำให้สุกไวนะครับสังเกตไฟออกมาจะละเอียดนะครับคุณลูกค้านะจะละเอียดออกทุกรูเท่าๆกันนะครับออกทุกรูเท่าๆกันไม่วุบวับวุบวับนะครับนี่ครับนี่ครับส่วนตัวนี้ก็เป็นเขาเรียกไฟล่อกรณีที่เราปิดเราครั้งต่อไปเราไม่ต้องเปิดโดยว่าใช้กับ อาหารที่จานต่อจานนะครับเวลาเราจะปิดโดยที่ว่าครั้งต่อไปเราไม่ต้องมาจุดไฟนะครับเราก็เปิดนี้เลย นะฮะเป็นไฟล่อแบบนี้ ถ้าอาหารตามสั่งโดยมากต้องใช้นะครับก็จะใช้ตัวนี้ครับ ไม่ต้องใช้ปืนแต่ถ้าเกิดเราใช้จานต่อจานเนี่ยนะครับเราไม่ต้องใช้ไฟล่อนะครับใช้ปืนยิงอย่างนี้เลยนะครับพอจุดปุ๊บก็ปืนยิงปุ๊บเนี่ยสวยเลยนะครับนี่นะครับประหยัดแก๊สด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าชมคลิปแล้วนะครับ เตาของท่านที่ใช้อยู่เริ่มมีปัญหาเริ่มเก่านะครับลองหันมาใช้ของร้านตลาดไทยแก๊สรุ่นมั่งมีสีสุขนะครับลองมาใช้นะครับของไฮแก๊สนะครับตัวนี้รุ่นมั่งมีสีสุข โทรมาสั่งที่ร้านตลาดไทยแก๊สเลยเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับคุณลูกค้านะครับลองใช้ดูแล้วจะรู้ว่าประหยัดแก๊สด้วยแล้วก็ทนนะแล้วก็ทนทานแล้วก็ประหยัดแก๊สแล้วก็ใช้แก๊สถึงเกลี้ยงถังเลยครับเรามี2รุ่นนะครับของร้านตลาดไทยแก๊สเนี่ยที่เป็นเกรด A ตัว A ของเราเลยนะครับเป็นรุ่นนี้แล้วก็รุ่นนี้นะครับรุ่นต่อท่อเดี๋ยวเราจะลองไฟต่อรุ่นนั้นนะครับก็สนใจโทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะครับร้านตลาดไทยแก๊สเนี่ยนะครับเรามีหัวปรับป้องกันแก๊สรั่วเกรด A นะครับตัวนี้ครับป้องกันแก๊สรั่วได้นะครับ ตัดแก๊สได้ 100% เลยแล้วก็ทนทานนะครับเป็นวาล์วทองเหลืองเช่นเดียวกันนะครับเราจะสรรหาเอาคุณภาพดีๆมาบริการลูกค้านะครับชมคลิปแล้วอย่าลืมนะครับโทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะครับไปเปลี่ยน เตาเก่าได้เลยนะครับใช้หัวเร่งอันเดิมใช้สายอันเดิมได้ทันทีเลยนะครับจะประหยัดแก๊สด้วยนะครับสวัสดีครับ